สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันศุกร์นะครับ น่าจะเป็นวันที่หลายท่านจะถือเงินสดนะครับ ก็จะทำการขายทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วแต่กลยุทธ์นะครับ โดยถ้าเราดูกลยุทธ์ของเราก็จะดูกลยุทธ์ที่นักลงทุนชาวต่างประเทศก็คือ NVDR นะครับ เข้ามาลงทุนนะครับในเมื่อวานนี้นะครับของหุ้นแต่ละตัวนะครับ ก็แนวโน้มวันถัดมาก็คือวันนี้นะครับ ที่ถ้าเป็นนักลงทุนชาวต่างประเทศที่หมุนเงินสดนะครับ ก็จะเป็นการขายนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่ามีแต่ละตัวนั้นจะเป็นลักษณะอย่างไร โดยนะครับตัวแรกนะครับก่อนอื่นขออภัยนะครับ ต้องไปดูหุ้นก่อนไปดู set ก่อนแล้วกันนะครับ set ของวันนี้ก็ยังคงเปิดบวกนะครับบวกอยู่ สี่จุดแปดสอง นะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหกจุดห้าห้า นะครับก็ใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เข้าไปเรื่อยๆนะครับโดยถ้าดูแต่ละ sector ก็ยังคงเป็นสีเขียวล้วนๆนะครับก็มีแดงบ้างนิดหน่อยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวนะครับวันศุกร์แต่อันนี้ก็คือช่วงเช้าช่วงส่วนช่วงบ่ายน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็ติดตามเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็อาจจะแดงบ้างนะครับในช่วงบ่ายเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์ต้องถือเงินสดไว้ก่อนที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในอาทิตย์หน้านะครับก็ดักหน้าไว้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็คือ IRPC นะครับนำมาเป็นอันดับหนึ่งที่มีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามากนะครับก็คือที่ volume ที่ เอ็น เอ็น นี้นะครับก็คือ volume ของนักลงทุนชาวต่างประเทศเข้านะครับก็รู้สึกว่าจะเข้าเยอะที่สุดจะเป็น IRPC นะครับแล้วก็การเปิดก็คือจะเป็นเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับทำให้เห็นว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างไรแล้วก็มาดูกันที่แนวโน้มนะครับ IRPC ซึ่ง IRPC ถ้าเราดูนะครับก็จากข่าวอันดับแรกถ้าของจะขึ้นมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ต้องมีข่าวมานะครับเป็นระยะระยะนะครับก็เห็นว่าดีดขึ้นนะครับรับการกันสูงต่อเนื่องนะครับก็เป็น sentiment บวกนะครับถ้าดูจากข่าวก็น่าจะเป็น sentiment บวกนะครับถ้าดูจากไฮไลท์ก็จะเห็นว่า สาม เดือนก็บวกไป ยี่สิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนก็บวกไป สิบเจ็ดจุดสามสาม นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวก แปดจุดเจ็ดสอง นะครับก็ปิโตรเลียมนะครับเกี่ยวกับพลังงานนะครับฉะนั้นก็ดู volume buy นะครับก็อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เยอะกว่า volume sell นะครับดู bid offer ก็จะเห็นว่ามีแนวรับแนวต้านมีทางทางแนวรับทาง bid ก็เยอะอยู่นะครับที่ สิบ ล้านนะครับรอรับที่ สี่จุดสี่ นะครับนั่นก็หมายความว่าแน่นอนทางก็จะไหลไปทางฝั่งที่เป็นน้อยกว่าก็คือฝั่ง offer นะครับน่าจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับที่ล้านเดียวนะครับก็เป็นน้อยที่สุดของหน้ากระดานของ bid offer เพราะฉะนั้นแน่นอนก็ต้องไหลไปที่ สี่จุดเจ็ดสี่ ซึ่งถ้าเราดูแนวโน้มของกราฟและ indicator ก็จะเห็นว่าเป็น sideway up นะครับตอนนี้ก็ราคาก็ up ขึ้นไปนะครับถ้าเรา ย่อลงมาให้ดูลักษณะของกราฟทั่วไปนะครับ ก็น่าจะเป็นคลื่นลูกที่ สี่ ห้า ได้นะครับ เป็นอ่าหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ขึ้นไปลูกที่ห้านะครับกำลังขึ้นไปจุดที่ห้านะครับ frame ที่ห้านะครับสำหรับ Day นะครับ ถ้าเราดู Time Frame Week ก็อาจจะสนับสนุนกันไปนะครับ เป็นลักษณะคล้ายกันก็เป็นการ rebound ราคากลับขึ้นมา แล้วก็กำลังจะผ่านพ้นเส้นสองร้อยวันใน Time Frame Week นะครับและก็ยังมี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือ Signal มี อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่เหนือ เจ็ดสี่สิบ นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่า แม้ว่ามี นักลงทุนชาวต่างชาติเข้าอย่างล้นหลามนะครับสำหรับ IRPC นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติเคยนิยมชมชอบนะครับก็ยังคงเป็นที่นิยมชมชอบของนักลงทุนดูอันนี้ time frame month นะครับก็จะเห็นว่าเป็นการ rebound เรียบร้อย แล้วก็กำลังจะพ้นเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับโดยมีพาราโบลารองรับอยู่ด้านล่างนะครับก็มี volume เข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดีครับแล้วก็มาดูที่ time frame day กันนะครับมี อาร์ เอส ไอ ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับมี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal นะครับมี volume เข้าอย่างหนาแน่นนะครับราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปนะครับก็จะเป็นแนวโน้มของราคาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นเสียงฝนนะครับมีเสียงฝนพรำนะครับช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับตอนนี้ก็เวลาสี่โมงสิบกว่านาทีนะครับก็เสียงฝนก็โปรยปลายลงมานะครับออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ N CPN นะครับ CPN นี่ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับโดยที่มีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาสองวันติดนะครับดู volume นะครับก็จะเห็นว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวเข้ามานะครับราคาก็มีการย่อตัวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นราคาสีแดงนะครับก็จะมีแนวโน้ม sideway ไปด้านข้างนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวก็แน่นอนว่าจะต้องพุ่งขึ้นไปนะครับก็ดูง่ายๆนะไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับสีเขียวสีแดงนะครับจะเห็นว่าในเมื่อวันสามวันก่อนนะก็จะเป็นลักษณะของ doji นะครับจะเห็นว่าเป็น doji ที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับก็ในวันถัดมาก็ต้องเป็นสีเขียวพุ่งขึ้นไปนะครับก็เปิดกระโดดพุ่งขึ้นไปแล้วก็พอมาถึงเมื่อวานก็คือเป็นแท่งเทียนเขียวแต่ว่าประเด็นคือมีเข้ามีการย่อตัวลงมาเยอะนะครับแต่ก็ยังอยู่เหนือจุดสูงอยู่นะครับก็ เป็น new high นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการย่อตัวทำขายทำกำไรกันไปนะครับสำหรับ CPN นะครับซึ่งราคาก็กลับมาได้สวยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ กว่ากว่านะครับก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดใคร มีต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับก็ถือยาวได้ไปเรื่อยๆนะครับไปที่รอคารอราคาที่เขาจะ sideway ไปด้านข้างก่อนที่จะพุ่งตัวขึ้นไปนะครับเราก็ไปดูว่า CPN นั้นมีข่าวอะไรดีๆนะครับก็ดูที่ CPN นะครับว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรต่อไปนะครับก็แน่นอนเราก็เป็นเบอร์หนึ่งของอสังหาริมทรัพย์นะครับคว้ารางวัลใหญ่ๆในเอเชียอันนี้ Top Developer Award นะครับ สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้รางวัลมาก็ต้องมีมูลค่าเพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับมูลค่าหุ้นนะครับแล้วก็ดูต่างๆก็แน่นอนว่าต้องเป็นผลบวกนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูที่ไฮไลท์นะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไปสิบสองนะครับหนึ่งเดือนก็บวกไปเจ็ดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไปห้านะครับก็แน่นอนว่าต้องเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับจากราคานะครับก็ดูที่ buy volume ก็ยังคงต่ำอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ sell volume นั้นมากกว่านะครับวันนี้ก็เลยราคาก็เลยออกมาเป็นแนวโน้ม sideway ไปด้านข้างนะครับโดยที่มี bid offer นั้นยังคงบางเบาอยู่นะครับเพราะว่าราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับหมายว่าราคาเยอะนะครับอันขึ้นลงก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าแม้จะมี bid offer บางเบาแต่ก็คงจะต้องขึ้นได้นิดหน่อยนะครับราคาก็เลยอยู่เสมอตัวอย่างเมื่อวานนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับแล้วถ้ามาดูที่ indicator ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเนื่องจากมี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับมี อาร์ เอส ไอ ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับมี volume มีชาวไทยชาวต่างประเทศก็เข้ากันนะครับเพราะฉะนั้นดูกราฟดูกราฟก็จะเห็นว่าเขามี curve มีกรอบที่แน่นอนก็คือเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเห็นว่าเขา sideway มาสักพักสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่ราคาก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการประกาศผลการดำเนินงานนะครับถ้ามีแนวโน้มขาขึ้นมีแนวโน้มได้ผลกำไรก็จะทำให้ราคานั้นไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ CPN นะครับอันนี้เราก็ดูแนวโน้มนะครับว่านักทุนชาวต่างประเทศจะเข้าก่อนราคาไตรมาสที่สามจะออกมาก่อนเสมอนะครับก็เป็นการลงทุนไปก่อนนะครับเพื่อหวังกำไรเมื่อมีข่าวดีเข้ามาก็จะพุ่งราคาพุ่งขึ้นไปแล้วเราก็มาดูที่ ที พี ที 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 พี พี นะครับ จี ซี นะครับ ที พี จี ซี เนี่ยก็ปตท ปตท จี ซี นะครับก็ดูนะครับตอนนี้ก็คือว่ายังคงเป็นลักษณะของ doji นะครับเป็น doji แบบนี้ถ้าเป็นทั้งวันได้ก็จะดีนะครับที่เป็น doji แบบนี้นะครับราคาก็คงจะในวันถัดไปก็คือวันจันทร์หน้าก็ยิ่งเปิดพุ่งขึ้นไปนะครับถ้าเป็น doji หัวคล้ายๆ hammer แบบนี้นะครับถือว่าถ้าถ้าเขาเป็น doji สีเขียวแบบนี้ก็จะเปิดกระโดดขึ้นไปในวันจันทร์หน้านะครับก็เราก็ดูกลับมาย้อนหลังนะนิดหนึ่งก็จะมีการเปิดกระโดดที่ตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้มีการเปิดกระโดดเป็นสีเขียวก็จะทำให้เห็นว่าราคาก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับของ PTTGC นะครับแน่นอนว่าวันจันทร์ก็ต้องเปิดมาแล้วก็พุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับ PTTGC เนื่องจากมีนักทุนชาวต่างประเทศเข้าแล้วก็เป็นแนวโน้มสีเขียวนะครับก็คือถ้ายังคงเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็ราคาก็จะต้องพุ่งขึ้นไปต่อแน่นอนนะครับสำหรับ PTTGC ซึ่งถ้าดูก็จะเห็นว่ามีนักทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาในระยะอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเข้ามาเขาก็ต้องมีราคาต้นทุนอยู่ประมาณสักสี่ หกสิบ บาทนะครับค่าถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณหกสิบ บาทนะครับแล้วก็ ราคากำไรอยู่ที่หกตอนนี้ก็ขึ้นไป หกสิบห้า บาทนะครับตัว PTTGC เราต้องไม่ต้องเราก็ไม่ต้องไปดูรายละเอียดต่างๆนะก็จะเห็นว่าราคาเขาก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยแล้วก็แนวโน้มของพลังงานก็ยังคงขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นแน่นอนว่าราคาต้นทุนเอาเข้าไปเริ่มต้นก็อยู่ที่ หกสิบ กว่าบาทตอนนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นก็น่าจับตานะครับสำหรับ PTTGC นะครับก็รอผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ออกมานะครับส่วนปตทนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ PTT นะครับแนวโน้มวันนี้ก็คงยังคงเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทำ new high ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับก็รอรับที่ราคาที่ประมาณ สามสิบ สามสิบเก้า บาทนะครับ สามสิบเก้าจุดแปดแปด หรือ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ บาทก็ได้นะครับเนื่องจากว่าราคาก็จะเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปตทแม้ว่าโดยกรอบใหญ่เขาจะมีแนวโน้ม sideway down นะครับโดยกรอบเล็กๆนี้ในช่วงระยะสั้นๆนี้ก็จะทำกำไรทำขาขึ้นไปนะครับนอนว่าราคานั้นก็จะค่อยไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ากรอบใหญ่จะกลับด้านนะครับถ้าจะกรอบใหญ่กลับด้านที่พูดถึงกรอบเล็กกรอบใหญ่นี่ก็คือ regression นะครับก็คือ linear regression นะครับก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่ากรอบใหญ่ข้อนี้ก็เป็น sideway down ลงมานะครับถ้าเมื่อไหร่เขา sideway up ขึ้นไปกลับด้านก็จะยิ่งทำให้ราคายิ่งพุ่งขึ้นไปก็ รอติดตามดูต่อไปนะครับสำหรับ PTT นะครับตัวทอต่อมาก็คือตัว ESSO นะครับ ESSO นี่ก็เป็นเช่นเดียวกันกับปตทนะครับก็คือกรอบ sideway down ลงมานะครับแต่ประเด็นคือราคาเขา sideway up ขึ้นไป ก็ยังคงเหมือนกันการขัดแย้งนะครับก็ต้องดูนะครับเพราะว่าราคาของนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับจะเห็นว่าเข้ามาอย่างสูงทีเดียวกว่าทุกตัวนะครับก็มีแท่งเทียนสีเขียวนะครับยาวขึ้นมาแล้วก็ทำให้ราคานั้นโดดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการเปิดกระโดดและแถมแถมยังเป็นสีเขียวหนาแน่นอย่างนี้ก็แสดงว่าในวันจันทร์หน้านั้นก็จะเป็นแท่งมีการเปิดกระโดดขึ้นไปอีกนะครับตัว ESSO นะครับตอนนี้ก็คงเป็นขาขึ้นแน่นอนแต่ถ้าไปดูใน indicator ตัวตัวอื่นก็จะเห็นว่ายืนอยู่ในแนวที่เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา แปด บาท ส่วนราคาในอนาคตก็น่าจะเป็นประมาณ trade setup ต่อไปก็น่าจะเป็น trend line นะครับตัวต่อไปก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เก้า บาท เป็นเราก็ดูไม่ยากนะครับว่าเขาจะขึ้นไปที่ประมาณอันดับแรกก็ขึ้นไปที่ แปดจุดเก้า ก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ เก้า ตาม step นะครับเนื่องจากว่าขาเขา rebound ขึ้นมานะครับเป็นจุด ลักษณะของเขาก็ น่าจะเป็นเริ่มพักตัวนะครับก็เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม สามมานะครับก็ขึ้นทำกราฟลูกที่สี่ขึ้นไปนะครับสี่ไปห้านะครับประมาณนี้นะครับก็มีหลายตัวที่เป็นจุดที่พักตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่ขึ้นไปจุดที่สี่แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นไปที่ห้าก็หลายตัวนะครับนี่ก็อธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับส่วนต่อมาก็เป็น PTTEP นะครับตรงนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดเข้าไปเท่าไหร่นะครับแต่จะให้ดูแนวโน้มโดยรวมใหญ่ๆนะครับโดยดูจากการเข้ามาของนักทุนต่างประเทศนะครับ NVDR นะครับซึ่ง NVDR นี้ก็สามารถซื้อได้จากภายในประเทศเช่นเดียวกันนะครับก็เพื่อเป็นการปกปิดอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ทำราคาได้นะครับก็ แล้วแต่กลยุทธ์ของใครของมันนะครับดูเมื่อสักครู่ตัวนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในกรอบบนนะครับของการทางของราคานะครับเป็นการ sideway up ขึ้นไปนะครับแม้ว่ากรอบใหญ่ๆโดยแท้จริงเขาจะ sideway down ลงมา อันนี้ก็น่าจะเป็นการทำจังหวะที่สอง สาม ลงสี่แล้วขึ้นห้านะครับก็คงจะเป็นนับง่ายๆนะครับก็จะเป็นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกราฟเป็นกราฟสี่กราฟห้าทั้งหมดเลยนะครับที่เราดูผ่านๆมานะครับอันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็น TOP นะครับ TOP ก็เช่นเดียวกันนะครับโดยพลังงานส่วนใหญ่จะเป็นกรอบ sideway down นะครับโดยราคานั้นก็เป็นการกลับตัว rebound ขึ้นไปนะครับโดยถ้าดูก็จะเห็นว่าแน่นอนแต่ละตัวก็ยังอยู่ในกรอบสี่ไปห้า ห้าไปสี่ สี่ไปห้าทั้งนั้นนะครับมีทิศทางที่จะพุ่งขึ้นสูงนะครับก็เป็นการ rebound ของราคานะครับโดยส่วนใหญ่มาที่ TU นะครับ TU ตัวตัวนี้จะลักษณะก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปทั้งกรอบราคาแล้วก็ราคานะครับโดยราคาก็จะ sideway มาด้านข้างสักระยะก่อนที่จะดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับก็ต้องรอจังหวะระยะเวลาการประกาศผล เป็นงานของไตรมาสที่สามอยู่นะครับเดียวกับ TIDLOR TIDLOR นี่ก็ลงยาวนะครับก็จะเห็นว่าระยะสั้นนี้ก็คงจะเป็นขาที่ ขาที่ลงมาจบจบจังหวะห้าพอดีนะครับสำหรับ TIDLOR นะครับถ้าเราดูนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ขาลงเช่นเดียวกันนะครับการนับกราฟลงกับนับกราฟขึ้นก็เช่นกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเช่นเดียวกัน sideway มาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ถ้าดูแบบนี้ก็คือว่าจะเป็น ขึ้นเป็นกราฟลงมาสองรอกลับขึ้นไปสามก่อนย่อตัวลงมาสี่แล้วพุ่งขึ้นไปห้านะครับนี่ก็ก็ยังคงว่าเป็นแนวโน้มที่ยังชัดเจนในการกลับตัวนะครับต้องรอสัก sideway ไปด้านข้างสักระยะก่อนนะครับสำหรับ TIDLOR เอาแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณสามสิบห้า สามสิบสี่บาทนะครับตัวนี้ก็รอย่อลงมาที่สามสิบสองบาทสามสิบสามบาทแล้วก็รับไว้นะครับก่อนที่จะปล่อยให้เขาดีดตัวกลับขึ้นมาแน่นอนว่าถ้าเราดูอย่างนี้ราคาก็ต้องดีดกลับไปที่ประมาณห้าสิบกว่าบาทแน่นอนนะครับถ้ายิ่งเข้าลงมาแรงนะครับเขาก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปแรงนะครับเป็นวงจรของหุ้นนะครับดูจากกราฟนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งเดากันนะครับโดยที่เขาจะมีตัวอย่างการขึ้นการลงของกราฟแต่ละตัวมาให้เราเห็นเห็นอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับเราก็ไปเลือกดูนะครับก็แน่นอนว่าตัวนี้มีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ TIDLOR นะครับก็รอจังหวะช่วงโอกาสรอประเด็นการข่าวต่างๆนะครับก็รอความต่อเนื่องของเศรษฐกิจของรัฐบาลมานะครับก็ต้องรอ TIDLOR ต่อไปตัวครับ เอ็ม ที ซี นะครับตัวนี้ก็เริ่ม sideway แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับแม้ว่าราคาตอนนี้ก็อยู่ในกรอบล่างนะครับในการ sideway ไปด้านล่างอยู่นะครับแต่ว่านักลงทุนชาวต่างประเทศก็ชอบเข้าแนวนี้นะครับเนื่องจากว่าเข้าตรงที่ต้นทุนต่ำๆนะครับสมมติว่าราคาต่ำๆนะครับตอนนี้เขาเริ่มเข้ามาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็เริ่มเข้าในช่วงนี้นะครับต้นทุนเขาก็อยู่ประมาณสัก หกสิบ บาทนะครับนั้นจะเห็นว่าตอนนี้เขาเริ่มเข้าตรงที่ หกสิบ บาท แล้วต่อไปเขาก็จะตอนนี้ก็คือจะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทสำหรับนักลงทุนชาวต่างประเทศ หรือหรือท่านที่เข้าในช่วงนี้ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ หกสิบ บาท แล้วก็ก็จะมีกำไรเขา sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มือก็คือเหมือนเขาจะราคาโดยเฉลี่ยที่ หกสิบ บาทนะครับกรอบเขาก็คือกรอบอยู่ไม่เกิน หกสิบ บาทนั้นถ้าเกิดว่าถึงเวลาช่วงกำหนดที่เขามีเศรษฐกิจมีการเปิดประเทศเปิดนู่นเปิดนี่ขึ้นมาราคาก็พุ่งขึ้นไปก็จากแนวโน้มนะครับนี้ก็นี้ก็มีเกี่ยวกับการโควิดอยู่นะครับสำหรับ เอ็ม ที ซี ดูเกี่ยวกับการโควิด เอ็ม ที ซี นะครับก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนก็คงจะเป็น sideway sideway ไปด้านข้างนะครับพร้อมกับกราฟพร้อมกับเซตใหญ่นะครับนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะไม่มีหุ้นตัวเล็กๆนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่มีตัว T นะครับก็คือหลังจากที่ตัว T นั้นก็มีราคาตกลงไปนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนชาวต่างประเทศกำลังเลิกเข้าแล้วนะครับเลิกเข้าในหุ้นตัว T ไปนั้นก็จะปล่อยไปตามลักษณะก็คือจะ sideway ไปด้านข้างนั้นก็อันนี้ก็เป็นการแนวโน้มนะครับให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับราคาทั่วๆไปนะครับของเซตในวันนี้นะครับก็ลองไปดูที่ Post Active Volume กันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็กะเก็งเอานะครับว่าจะเข้าจะออกตัวไหนนะครับตอนนี้ตลาดก็เริ่มแดงนะฮะหมายความว่าราคาก็เซ็ตก็ยังบวกอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สี่ ตอนนี้ก็ค่อยๆใกล้ พันเจ็ดร้อย เข้าไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับเราดูจากหลายตัวหลายที่เราเห็นเห็นมาก็จะเป็นแนวโน้มแนวแนว sideway up ขึ้นไปทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นคือเลือกเข้าในจังหวะที่เขาลงมาที่สุด แล้วก็ปล่อยเขา take profit run ไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่เราจะ ตั้ง cut loss ไว้ในจุดที่เราพอใจในกำไรนั้นนะครับคือวิธีการง่าย basic ก็คือซื้อในจังหวะที่เขามีราคาต่ำที่สุดแล้วก็ไว้สลับแล้วก็short ขายในช่วงจังหวะเวลาสั้นๆนี้นะครับในช่วงจังหวะที่ตลาดเป็นอย่างนี้ก็ต้องเล่นขายอย่างนี้นะครับต้องถือเงินสดเอาไว้ หลายท่านก็จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องถือเงินสดแต่ประเด็นก็คือว่ามีเงินสดติดตัวไว้ก็จะดีกว่าที่สุดนะครับเอาไว้ลงทุนกระจายกระจายในหลายในหลายทุนในหลายหรือในหลายพอร์ตนะครับในการลงทุนที่ถูกต้องมากกว่านะครับก็ชัวเฉลี่ยกันออกก็ให้ได้กำไร สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ก็เป็นการลงทุนที่ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินสดถือเยอะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดใจไว้นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ